วัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนู 수제비ค่ะ หน้ากุ้ง ดูกันนะคะว่าทำแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นแป้งนะคะ เราจะปั้นแป้งค่ะ แป้งของเราจะมีสองส่วนค่ะ จะมีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งทำขนมปังนะคะ แป้งทำเค้กก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ตอกไข่ลงไปค่ะ ของเราแป้งของเรายังไม่ได้ที่นะคะ เราจะเพิ่มแป้งลงไปอีกค่ะ แล้วก็ขณะที่เรารอให้แป้งเราได้ที่เราจะ มาดูในน้ำซุปของเรานะคะ นี่น้ำซุปของเราก็ใส่เครื่อง อาจจะเป็นพวก ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็เอากุ้งลงไปลวกแล้วนะคะ ทุกคนเขาก็เลยเกิดฟองค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยนะคะ จะเป็นมีเกลือ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงนัวค่ะทุกคน แล้วก็เอาหมูเนื้อหมูลงไปนะคะ ใครจะเป็นเนื้อหมู หรือว่าเป็นเนื้อไก่เนื้อ วัวสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ต้มไปค่ะ แล้วจะปั้นแป้งค่ะทุกคน รอในส่วนของเนื้อหมูสุกแล้วก็จะมาหั่นมันฝรั่งนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ค่อยๆหย่อนลงไปในหม้อนะคะทุกคน คำจาหรือว่ามันฝรั่งเราก็สามารถทำเป็นชิ้นเล็กชิ้น ตามแต่เราชอบนะคะ จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ต้มไปสักพักค่ะ ขอปั้นแป้งก่อนนะคะ อันนี้เขาเกิดฟองก็ค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ ช้อนฟองออกตักออกให้หมดเท่าที่เราจะสามารถตักออกได้ค่ะ วันนี้ข้าวเย็นเป็นเมนู 수제비นะคะ 수제비 กินหน้าร้อนหน้าหนาว หน้าไหนก็อร่อยค่ะ นี่ก็จะเป็นแป้งของเราค่ะทุกคน อ่าแล้วก็ นี่ก็แล้วแต่คนจะทำนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ อ่าสามารถทำได้ค่ะ หั่นเหมือนเราหั่นแป้งทำเป็นอ่า ขนมบ้านเรานะคะทุกคน ทาทาทาแล้วจะได้หั่น แล้วก็หั่นแบบนี้เลยค่ะ หั่นแล้วก็ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เราจะชอบค่ะ แต่ว่าถ้าชิ้นใหญ่จนเกินไป แป้งเขาก็จะสุกยากหน่อยนะคะ เราก็ต้อง ทำเป็นเส้นเล็กๆค่ะ ขอหั่นก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาแป้งโรยแบบนี้ค่ะ เส้นของเขาก็ออกมาประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็จะนำไปต้มเลยนะคะ ก่อนต้มเราก็จะหรี่ไฟลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆหย่อน เส้นลงไปค่ะ ต้มให้เส้นเขาฟูก็คือสุกค่ะทุกคน เส้นของเราสุกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็ตอกไข่ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใครจะใส่ไข่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใส่ไข่จะเพิ่ม คุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้ความหอมเพิ่มขึ้นค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ในส่วนของ อ่าแล้วก็ต้นหอมจะใส่ตอนเสิร์ฟก็ได้หรือว่าใส่ลงไปตอนนี้ก็ได้เลยนะคะ เพราะว่า เราจะทำการปิดเตาแล้วค่ะ ซูเจบีของเราค่ะทุกคนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ก็จะเป็นซูเจบีของเราตักเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าก็ เครื่องปรุงก็จะเพิ่มเติมด้วยกระเทียมเจียวลงไปนิดนึงนะคะ อ่าที่เกาหลีจะไม่ใส่นะคะ กระเทียมเจียวคนเกาหลีเขาจะไม่ใส่ แต่ว่า เผอิญของเราเป็นครอบครัวไทยเกาหลีก็เลยต้องใส่ลงไปค่ะ เพื่อความหอมค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นก็แล้วแต่คนจะชอบนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เมนูของเราเป็นซูเจบีหน้ากุ้งนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ